ประจำสัปดาห์นี้ครับ ฝ่ายแดงแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าฝ่ายน้ำเงินคู่รักคู่แค้นครับ
นะครับ
มึงไม่เจ็บอะไรเลยมึงเจ็บอะไรล่ะ
ไม่ใช่ก็เข้าไป train ซ้อม
มาคุยกับพี่เขานี่พี่ก็จะคุยกับ
ไป train ซ้อมกับจิวเขาต่อไปเลย
พูดพูดกับ
เข้าใจเปล่า
พูดกับพี่เขา
จะได้จ่ายตังค์เขาถูก
คุยอ่ะคุยกับพี่เขาเอาคุย
พี่บอกว่าโชคดีเพราะ
เอาบอกเลย
โชคดีเพราะเขาไม่เดิน
หมดยกหมดแรงนะยกสอง
หมดแรงตั้งแต่ยกสอง
เพราะอะไรครับ
รถรถเยอะครับ
ลดน้ำหนักเยอะครับโตขึ้นแล้ว
ครับ
ต่อไปนี้ร้อยยี่สิบหกจะต่อยร้อยยี่สิบหกแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองน้ำหนักนี้ไม่ได้แล้วโตแล้วครับบอกให้ผมโตแล้วครับ
โตแล้วนะครับ
ผมโตแล้วนะครับเออ
ไฟหน้าร้อยสิบสองเลยใช่ไหมครับ
สิบสองสิบสามประมาณนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เกมการชกเราพอใจผลงานตัวเองไหมครับ
ก็พอใจครับนิดหน่อยครับ
วันนี้เราเปลี่ยนฟอร์มไหมเปลี่ยนสไตล์การชกไหม
เปลี่ยนครับ
เพราะอะไรเอ่ย
ก็ ทางเสียโบ๊ทเสียโบ๊ทให้ลองเล่นฝีมือครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าเดินไม่ได้หมดแรง
ก็ถือว่าเป็นแผนการชกที่สำเร็จเพราะว่า
วันนี้คนดูบ่นมากเลยบอกว่าปลาคาร์ฟไม่มีลูกมั่วเลยเขาหน้ามั่วได้ไหมเขาหน้ากลับมามั่วได้ยังเขาชอบดูมึงมั่วได้เปล่า
ได้ได้
ไฟหน้านะไฟหน้าเดี๋ยวจัดเต็มๆนะไฟนี้ถือว่า warm ก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวไฟหน้าไฟหน้าต่อยมาลายเงิน
ครับ
วางไว้แล้วว่าต่อยมาลายเงิน
ครับผม ครับพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับวันนี้
ผมก็ขอขอบคุณแฟนมวยทุกท่านครับที่ติดตามผมครับ
ไฟหน้าผมกลับมามั่วแล้วครับ
วันนี้ไฟหน้าผมกลับมามั่วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีมีมีใครฉีดอะไรฉีดฉีดยาอะไรก็ตุ๊กตุนตุ๊กตานะ
ดราก้อนบอลครับดราก้อนบอล
เฮ้ยดราก้อนบอลเหรอ
ครับ
ฉีดเป็นอะไรเป็นเป็นตัว
เป็นตัวครับ
เป็นตัวโมเดล
ครับ
ฉีดเป็นตัวอะไรหรือว่าทั้งชุดเลย
ถ้าแล้วแต่ครับแล้วแต่
ใครฉีดอะใคร
เออใครฉีด
ยอดครับ
พี่ออสเคโอ
เฮ้ยออนฉีดเหรอ
ออสเคโอเป็นคนฉีด
ฉีดเป็นตัวอะไรมันตัวอะไรตัว
นากโมกุลครับ
ของของคุณ
ครับ
อ๋อ โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ไปนอนก่อนแล้วนะได้ไปนอนก่อนแล้ว เอาเดี๋ยว
เจ็บข้อมือเหรอครับน้อง โดนอะไรครับ
ไปต่อยผิดจังหวะ
อ๋อจังหวะต่อยผิดจังหวะซ้นเลยมั้งนะ ต่อยได้ไหมโดนยกไหนครับน้องจังหวะเจ็บยกแรกเลยอืม นี่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้การชกวันนี้ ผลออกมาอย่างที่เห็นครับ
ลูกศิยกรรมปวด
ลาการผ่าน
สัก
คุย
เจ็บครับเจ็บข้อมือขวาครับผม สั่งฟ้าพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ครับ ขอโทษนะครับวันนี้ทำให้ผิดหวัง
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้อง
ประจำสัปดาห์นี้ครับ ฝ่ายแดงแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าฝ่ายน้ำเงินคู่รักคู่แค้นครับ
ยกยกสีนี้ปลาคราฟนะครับแพรวพราวในต่อยได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสั่งฟ้าทำท่าชะงักและหยุดด้วยนะครับน้องบอล
นี่แหละครับโอ้โห คู่มันของเราวันนี้ครับไฮไลท์ช็อตเด็ดของยกที่สี่นี่ครับแหมซ้ายทั้งแถบ